ท่านมองการเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นยังไงอันแรกได้เลือกไหม ทุนเทาข่าวว่าเข้ามาแล้ว แล้วผมเชื่อด้วยว่าเข้า แล้วมันจะออกยังไงสวัสดีครับดรครับ
ครับสวัสดีครับท่านวรรณวิทย์ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
มองยังไงฮะเลือกตั้งคราวนี้
เอ่อก็เป็นไปตามกติกานะ
ครับ
บ้านเมืองก็ต้องเดินต่อ
ครับ
กติกาประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญก็ต้องเดินต่อถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็เมื่อมีการ ประกาศนะฮะให้มีการเลือกตั้งแล้วนะฮะวันที่แปดกุมภาพันธ์นั้นขณะนี้ปี่กลองก็เริ่มดังแล้วนะครับ พรรคการเมืองต่างๆก็ได้ได้เตรียมทั้งบุคคลทั้งนโยบายที่จะนำเสนอต่อสาธารณะต่อประชาชนคนไทยนะให้ให้ไปลงคะแนนให้นั่นเองนะฮะมีทั้งสสระบบเขตนะฮะสี่ร้อยเขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยคนนะครับก็รวมเป็นห้าร้อยที่ห้าร้อยเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนแหละครับว่าจะใช้ดุลพินิจอย่างไรนะฮะเลือกพรรคการเมืองไหนเลือกบุคคลใดเข้าไปเป็นตัวแทนที่จะทำหน้าที่นะใช้อำนาจนิติบัญญัติใช้อำนาจบริหารใช้อำนาจ ที่เกี่ยวข้องตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดครับ
การเลือกตั้งคราวนี้
ครับ
ข่าวว่าทุนเทาใส่เข้ามาแล้วแสนกว่าล้าน
อืม
แล้วก็มาคอยแล้วด้วย
ครับ
ผมมักจะเชื่อข่าวลือเพราะข่าวลือมันคือข่าวจริงที่มาก่อน
ครับ
ผมดูจากว่าการซื้อเสียงเนี่ย ตอนนี้หัวนึงเนี่ยไป เจ็ดพัน แปดพัน แล้วเพราะนั้นมันผมเชื่อว่ามาแล้วด็อกเตอร์จะปล่อยให้วันนี้การเลือกตั้ง ทุนเทาก็คือไอ้ฮุนเซนมามีอำนาจเหนือเมืองไทยเลย
อืม คือประเด็นนี้น่าน่าสนใจนะครับเพราะว่า
ครับ
เราเราก็มีปัญหาระหว่างประเทศแล้วเราก็รู้ว่า ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะก็คือแหล่งใหญ่ที่สุดนะในการหลอกลวงผู้คนทั้งโลกนะเป็นเป็นแหล่งสแกมเมอร์นะก็คือ ศูนย์บัญชาการนะหลอกหลอกลวงคนทั่วโลกซึ่งได้เงินมหาศาลใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยความขัดแย้งระหว่างไทยกับ กัมพูชาเนี่ยนะก็มีผลใช่ไหมครับแล้วเราเห็นว่าสแกมเมอร์นี่เองนะที่ว่าอาจจะเป็นทุนที่สำคัญในการซื้ออาวุธในการดูแลกองทัพของกัมพูชานะให้มารุกรานเราใช่ไหมครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยในเมื่อ มีความขัดแย้งระหว่างประเทศ คนที่ ยึดกุมอำนาจรัฐได้ทั้งสองประเทศเนี่ยนะก็จะมีความสำคัญ นะต่อการสร้างสงครามต่อการสร้างสันติภาพต่อการทำมาค้าขายต่อการร่วมมือหรือไม่ร่วมมือกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้แหละก็เป็นไปได้นะข่าวลือดังกล่าวเนี่ยถ้าผมเป็นนะผู้ มีอิทธิพลในกัมพูชาเนี่ยผมก็ต้องสนใจการเมืองไทย
แน่นอนอ่า
นะไหมครับแล้วก็เออถ้าถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองไหนเนี่ยนะฮะ ขึ้นมาแล้วเป็นพวกเดียวกับเรานะเอื้อเอื้อเราได้นะฮะหลายเรื่องที่เราอยากจะประนีประนอมอย่าหลายเรื่องที่เราอยากจะประสานหลายเรื่องที่เราจะจะตกลงกันนะเพื่อประโยชน์ร่วมกันนะในในทางของประเทศก็ตามหรือในทางส่วนตัวในทางพรรคการเมืองก็ตามเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับที่เงินเหล่านี้จะไหลเข้ามานะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ประเทศเราติดกันเนี่ยนะ การที่มีเงินไม่สะอาดเหล่านี้เนี่ยบางทีก็จะมาฟอก <laughs> นะหรือมาลงทุนนะก็คือทำให้เงินเสียเป็นเงินดีเนี่ยนะในประเทศเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็มีข่าวครับในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์มีเรื่องบริษัทมหาชนนะที่ มีความพยายามที่จะ เข้ามาบริหารจัดการเข้ามาซื้อหุ้นเป็นหุ้นส่วนใหญ่อะไรต่างๆนะครับแล้วก็มากมายเลยครับอันนี้ก็เป็นกระแสข่าวนอกจากเป็นกระแสข่าวแล้วก็ มีความ พยายามของสื่อมวลชนในการขุดคุยในการ ไล่เส้นทางผู้เกี่ยวข้องไล่เส้นทางการเงินความยึดโยงกันอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้ครับ ประเด็นที่มันมาผูกโยงกับการเลือกตั้งก็คือว่ามีบางพรรคการเมืองนะที่มีความพัวพันผูกพันนะไม่ว่าจะทางกิจกรรมไม่ว่าจะ ภาพที่เราเห็นภาพที่ปรากฏนะการไปร่วมงานกับบุคคลผู้ต้องสงสัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่ง บุคคลที่ ถูกปปงยึดทรัพย์ไปแล้วอย่างนี้ครับกรณีของเบนสมิธอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่เบนสมิธคนเดียว
โอ้เพียบเลยกลุ่มเขาเลยกลุ่มเขาเลย
ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเขาก็โยงใยแหละครับแน่นอนว่า เขามาอยู่ ที่ประเทศไทยนะมาทำธุรกิจถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนคนทำธุรกิจเนี่ยก็อยาก รู้จักนักการเมืองอยากจะเข้าหานะอยากจะได้ ความสะดวกรวดเร็วอยากจะได้ ข้อมูลที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้เนี่ยก็ถ้ามองในแง่ดีก็ก็เป็นไปได้ครับที่ที่เขาจะมีความผูกพันกันซึ่งตรงนี้แหละครับก็เลยนำมาสู่ข้อสงสัยดังกล่าวว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่าเผลอๆเงินเหล่านี้จะไหลเข้ามา ในการเลือกตั้งครั้งนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ประเด็นใหญ่ ก็เหมือนกับกระแสประชาชนที่ที่กังวลกันเพราะฉะนั้นก็ ผมคิดว่านโยบายตอนนี้แหละนะก็คือ มีเราไม่มีเทา
อ่า
<laughs> ถ้าเลือกเทาแล้วจะได้ดำ
อ่า
ถ้าเลือกขาวถึงจะได้ขาวอะไรประมาณนี้แล้วก็ก็จะมี สโลแกน คือเมนไอเดียที่สำคัญในการรณรงค์เลือกตั้งเรื่องเหล่านี้ครับผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับ
น่ากลัวนะครับอันเรื่องนี้น่ากลัวมากเลยแล้วก็วันนี้ เดินไปตามท้องถนนเขาเชื่อที่เราเนี่ยเราจะทำกัน อย่างไรเพราะว่า บ่อนในเขมรเนี่ย
ครับ
ทุกบ่อนที่ในเขมรเนี่ย
ครับ
ผู้มีอิทธิพลในเมืองไทยหุ้นหมด
อืม
หุ้นหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปอยเป็ดนี่แหละถึงได้เป็นแหล่งเกือบสุดท้ายเลย
ครับ
หุ้นหมด
อืม
ทำให้ คนไทยกลัวเลยว่าไอ้พวกนี้ต้องสนิทกับฮุนเซนทุกคนเพราะถ้าไม่สนิท
อืม
จะไปเปิดในบ้านเขาได้ยังไง
ครับ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเอ่อนอกจากบ่อนเนี้ยมันไม่ใช่เฉพาะบ่อนมันก็ความใหญ่พนันออนไลน์
บ่อนมันจะ พนันออนไลน์ก็อยู่ในบ่อนแล้วก็สแกมเมอร์ก็อยู่ในบ่อนเออนี่เรามันมาพวก
อ่าตามมา ก็ในบ่อนใช่ไหมครับ
three in one เลย
ยังดีนะที่เขาเอาอาวุธไปเก็บในนั้นพอดีเราเลยถือโอกาส <laughs> ทำทีเดียว
ซวย
<laughs> ทำทีเดียวได้สองเรื่องเลย
ซวย มันซวยจริงๆใจร้อนผ่ายิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ด้วยออกมาจากไอ้ชั้นเจ็ดชั้นแปดของบ่อนโอ้โหมันยิงเป็นสนุกเลยตุ้ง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 ควันเต็มไปหมดเลยก็เลยเรียบร้อยกินไข่ซะ
<laughs> เลยฮะ อืม อ๋อ
ฮะ
ครับ
ทีนี้ที่เรา กลัวมากๆก็คือว่า
ครับ
เขมรเนี่ย ซัดกับเราเนี่ย
ครับ
มันไม่มีทางชนะเราอยู่แล้วที่มันไปบอกโอ้โหกำลังเราเหนือกว่าแต่ทำไม มันถึงซัดกับเราคำตอบก็คือว่าเพื่อคะแนนนิยมของเขา
อืม
ทำให้สมรังสีที่สหรัฐแบ็กเนี่ย
อืม
ขยับไม่ออกเลย
ครับ
มันเราเป็นเราไม่น่ากลัวแต่ที่น่ากลัวคือเขาบอกว่า วันนี้ที่ทหารเราสู้กันเนี่ย
ครับ
รัฐบาลรักษาการเนี่ยทำคะแนนจมเลย เออทำคะแนนจมเลยเพราะว่าก็นี่ก็ลบเนี่ยแต่ว่าลบมีขีดจำกัดยักแย่ยักยันบุกไปพนมเปญก็ไม่ได้บุกเกินก็ไม่ได้เอ๊ะการรบในลักษณะนี้ฮุนเซนได้ประโยชน์อนุทินได้ประโยชน์ไปด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่าถาม
อ๋อ
ท่านดอกเตอร์หน่อย
ตรงนี้ผมผมไม่มองโลกในแง่ร้ายอย่างนั้นนะจริงๆแล้วก็ดูการทำหน้าที่
อ่าครับครับ ครับ
ว่าถ้าเราเป็นเขาเราทำอะไรได้แค่ไหนอย่างไร
อืม
ควรทำอะไรนะ
ครับ
เวลาวิจารณ์คนนี่ผมก็จะมักจะไม่ไม่ไม่ด่า
ครับ
นะหรือวิจารณ์ข้างเดียวแน่นอนว่าเราต้องมีแนวทางแนะนำนะถ้าเราเห็นว่ามีวิธีการที่ดีกว่าแล้วเขาก็ทำแบบนั้นเนี่ยอย่างนี้ต้องชมเชยนะ
ครับ ครับ อ่า ครับ อืม
ผมก็คิดว่ารัฐบาลของของท่านอนุทินเนี่ยนะเรื่องปัญหาชายแดนผมคิดว่าทำได้ดีนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งเรื่องการทหารซึ่งให้ทหารนำฟังทหารแล้วก็สนับสนุนทหารนะ
อืม
ลุกพื้นที่เราต้องไล่ออกไป ต้นตอที่ยิงลุกรานเรา เราต้องจัดการฐานปฏิบัติการของเขาแล้วที่สำคัญเป็นโอกาสระหว่างนี้ที่มันมีความขัดแย้ง แล้วเรามีกองทัพที่เหนือกว่ามีกำลังที่เหนือกว่านะสิบเอ็ดจุด สิบสองจุด สิบสามจุดหรือแนวเขตชายแดนที่เคยเป็นของเราเราก็ต้องยึดคืนทั้งหมดซึ่งตอนนี้ก็ ต้องยินดีกับคนไทยที่ที่ได้ข่าวดีทั้งหมดใช่ไหมครับว่ายึดยึดมาได้เฉพาะอย่างยิ่งไอ้ที่ยากที่สุดคือปราสาทตาควายเราก็ได้มาแล้วอย่างนี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้ต้องชื่นชมเขานะครับจะหาว่า เรียกว่าเลี้ยงไข้ ยืดเยื้อแล้วก็ รองรับสถานการณ์หรือก่อให้เกิดสถานการณ์สู้รบเพื่อให้ตัวเองเป็นฮีโร่เนี่ยผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเพราะว่าตรงนี้ก็มันก็มีเหตุอย่างนี้มาตั้งแต่รัฐบาลก่อนหน้านี้แล้วเพียงแต่ว่าวิธีแก้ปัญหาจะต่างกันนั่นเองครับนะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้มองว่าสร้างสถานการณ์เพื่อประโยชน์ในทางการเมืองเพื่อประโยชน์ในการได้เสียงนะฮะที่จะได้รับการเลือกตั้งในในในคราวที่จะถึงนี้ครับ
กลับกัน
ครับ
ทหารอย่างพวกผมมอง
ครับ
เป็นทหารมาทั้งชีวิต อายุสิบห้าก็แต่งเครื่องแบบแล้วยันหกสิบก็ถอดเครื่องแบบออก
อืม อืม
ทหารก็ไม่กลัวเลยฮะว่ารัฐบาลไม่ต้องสนับสนุนเลยอย่างคราวที่แล้วที่ภูมิธรรมทำเราตายไปจริงแต่อีกจุดเดียวเท่านั้นเอง
อืม
รัฐบาลก็จะอยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะทหารเขาก็จะประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศ
อืม ครับ
คนที่ประกาศกฎอัยการศึกทั้งประเทศได้มีคนเดียวผบ.ทบ.
ครับ
เพราะหน่วยทหารเขาอยู่ทุกทั้งประเทศ
พื้นที่ครับ
พอประกาศปั้ง ฝ่ายการเมืองอยู่ใต้ทหารออโต้เลยเขาไม่เห็นจะต้องแคร์เลยแต่ถ้าเกิดคุณบุกมาจนผมทนไม่ได้เข้ามาเข้ามาเออผมก็ประกาศกฎอัยการศึกแล้วผมก็ฟาดคุณด้วย
อืม ครับ อืมฮึ ครับอืมอืม
เออนี่ก็ ท่านดรจะคิดยังไงเพราะว่า ทหารก็อึดอัดอึดอัดบอกว่าขอไม่ให้ขอไม่ให้ ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งกูประกาศกฎอัยการศึกแน่ซึ่งอำนาจนี้อยู่กับเขาเลยครับก็เหมือนอนุทินยุบยุบสภา
ถูก ครับ
อืม
ก็ก็ก็ตรงนี้ก็ก็ต้องก็ก็ต้องอะไรนะยอมรับนะว่ารัฐบาลของของท่านอนุทินนายกเนี่ย
ครับ
ท่านก็ตัดสินใจได้ถูก
อืม
นะเพราะว่าจริงๆแล้วแน่นอนอย่างที่ท่านบัน ได้ได้ว่าไว้นะว่าจริงแล้วถ้าเป็นสถานการณ์
อืม
คุกคามความมั่นคงของประเทศนะ กรณีจะแบบนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจเต็มของทหารได้อยู่แล้วนะแน่นอนแต่ถ้าอำนาจทหารโดยพลเรือนซึ่งนะถืออำนาจรัฐเป็นรัฐบาลได้รับการเลือกตั้งมาอยู่เฉยๆ
อืม อืม
นะทำอะไรก็ไม่รับผิดชอบ
อืม
ทหาร มอบให้ทหารทหารทำตามหน้าที่แล้ว มันจะสำเร็จหรือมันจะล้มเหลวทหารต้องรับผิดชอบก็ไม่ใช่อย่างนั้นรัฐบาลเขาก็ลงไปทำหน้าที่ผมก็คิดว่าตรงนี้ก็ต้องชื่นชมครับว่าก็ก็สอดคล้องแล้ว
อืม อืม
นะซึ่งอาจจะต่างกว่า รัฐบาลก่อนหน้านี้นะเพราะว่าบางทีบอกว่าทหารจะลุยจะยิงก็บอกว่ามีบางคนสั่งให้หยุดยิงอะไรประมาณนี้นะหรือแม้กระทั่งการไปเจรจาตกลงแล้วก็รู้กันล่วงหน้านะว่าจะ หยุดยิงกี่โมง
อืม
เขาก็เอาคนของเขาคืบคลานเข้ามา
ใช่
ยึดพื้นที่ไว้อะไรอย่างนี้ทำให้เราเสียเปรียบอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องเรื่องยุทธการทางทางทหารเนี่ยแน่นอนตรงนี้ปล่อยอิสระแต่ว่าในเรื่องของ
อืม ครับ
กำลังสนับสนุนและข้อกฎหมายในการสั่งการนายกจะต้องดูแลคนทั้งประเทศเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นแบ็คที่สำคัญที่จะสนับสนุนทหารครับ
แต่เพราะตามหลักแล้วการเมืองต้องนำทหารทหารจะนำการเมืองไม่ได้เพราะเรามองมิติเดียววันนี้ที่เราเสียเปรียบเขมรเยอะแยะเพราะว่าคุณให้ทหารนำ ทหารจะไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกระทรวงต่างประเทศเลย
ครับ
จะไม่รู้อะไรเลยนี่กระเตื้องขึ้นมาเพราะว่า
อืม
ยุคในภูมิธรรมน่ะ ทำงานไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยไปลงนามไอ้นั่นมาได้ทำให้มันเป็นชนะปักหลังเรา
ครับ
มันก็อ้างเขมรก็อ้างอย่างเดียวก็ลงนามแล้วลงนามแล้วทั้งที่มันละเมิดไอ้นั่นก็ไม่รู้เรื่องอะไรไปเซ็นเหมือนหมีแพนด้าไปไม่รู้เรื่องเออบาเบอร์บา
อืม
วันนี้ประเทศเสียหายกระจอกมาก
ครับ
เห็นไหมกระจอกมากกระทรวงต่างประเทศสมัยภูมิธรรมกระจอกมากมาทางนี้ค่อยกระเตื้องขึ้นมาหน่อย
อืมแต่จริงๆแล้วถ้าพูดเรื่องนี้รายการนี้เคยพูดหลายครั้งนะในเรื่อง
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่
ครับครับ
ใช่ไหมฮะว่าสุดท้ายแล้วเห็นไหมครับว่าที่ทหารเข้าไปยึดพื้นที่คืนทั้งหมดเนี่ยใช้
อืม
แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น
ห้าหมื่นใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนอันนี้ทหารใช้นะฮะแล้วเราก็ก็ใช้กันมาและมันก็ตรงกับสันปันน้ำตรงกับ
อ่า ใช่
แนวเขตตามกฎหมายสากล
ใช่
นะฮะ
ใช่
ก่อนที่จะทำแผนที่ละเอียดถ้าด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละผมคิดว่า
ใช่
เป็นเป็นดัชนี <laughs> เป็น ประเด็นหนึ่งที่จะวัดรัฐบาลนี้เหมือนกันนะว่าท่านจะตัดสินใจถูกต้องในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ หรือไม่เดิมทีตอนรัฐบาลเข้ามารักษาการไม่รักษามาทำหน้าที่ในช่วงเวลาสั้นๆสี่เดือนตามที่ เอ็ม โอ เอ ที่เขารับปากกันเนี่ยนะท่านรองนายกบวรศักดิ์อุวรรณโณยังประกาศเลยว่าเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งนะมีการยุบสภามีการเลือกตั้งมีการทำประชามติสองเรื่องนะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะตามแนวทางคำวินิจฉัยศาลศาลรัฐธรรมนูญนะแล้วก็บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญและจะทำเรื่องของประชามติ เอ็ม โอ ยู อ่าว่าเห็นด้วยกับการยกเลิกหรือไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ หรือไม่ซึ่งตอนนั้นเราก็ก็คุยกันความเห็นผมก็คือว่าตรงนี้เป็นโอกาสดีครับ
อืม
เราก็เห็นแล้วครับนะอย่างนี้ไป หลักฐานชัดเจนนะเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะถ้าไม่ยกเลิกอ่ะนะครับที่เราไปยึดคืนนะสิบสิบกว่าจุดทั้งหลายเนี่ยตามแนวชายแดนปราสาททั้งหลายเนี่ย เราผิดนะครับ
เอาแล้วก็เกาะกูดเขาก็เอาไปนะครับเออเออแหล่งน้ำมันเขาเอาไปนะ
<laughs> ใช่ไหม นั่นแหละ
เออ
ผมก็คิดว่า เป็นโอกาสอันดีครับมีเงื่อนไขเข้าเงื่อนไขทุกประการแล้วนะที่จะเป็นเหตุให้ให้เรายกเลิกนะไม่ต้อง ปฏิบัติตามไม่ต้องใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะอยู่ในข้อตกลงอีกต่อไปครับ
แต่บอก เอ็ม โอ ยู ทั้ง สี่สาม สี่สี่ สี่สาม ทางบก สี่สี่ ทางเรือเนี่ย
ครับ
ประชาชนไม่รู้เรื่องเลยรัฐบาลเป็นคนทำเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยกเลิกเองได้ประชาชนไม่ได้ลงมติว่าให้ทำเลยแล้วทำไมคุณไม่ยกเลิกเองล่ะคุณเตะถ่วงหรือเปล่า
ถูก
เออ
เพราะว่าจริงๆแล้ว นายกสมัยท่านทักษิณเนาะใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ครับทักษิณ
ลงนามเองหรือมอบหมายผู้อื่นไปลงนามก็ตามเนี่ย
ครับ
ครั้งนั้นไม่ได้ผ่านสภา
ไม่ผ่านใช่ครับ
ใช่ไหมซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เป็นสนธิสัญญาที่สมบูรณ์อยู่แล้วครับ
ครับ ครับ อืม ขณะนี้เนี่ยใกล้เลือกตั้ง
ครับ
เขาบอกโซเชียลที่ลงอยู่เนี่ย
ครับ
ของใครของมันทำกันเองเชียร์กันเองเท่านั้น เขาจับได้หลายจุดจับได้หลายจุดเขาบอก
อ๋อ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเชียร์ไม่ว่าเชียร์คนโน้นเก่งยังไงคนนี้เก่งอย่างนี้คนนี้ไปทำ
อืม
เอฟ ที เอ ยังไงมันมีอยู่กลุ่มเดียวและเชียร์กันในเรื่องเดียวไม่มีเรื่องอื่น